สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับรายการ INDY Club รายการที่จะเม้าท์มอยเรื่องสนุกๆตามประสาเพื่อนให้คุณได้รับฟัง ตอนนี้อยู่ในช่วงเล่ารอบกองไฟ เป็นช่วงที่จะถ่ายทอดประสบการณ์หลอน อยู่กับดิฉันไอและคุณนนท์ที่จะนำประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับนนท์นะคะ เรื่องที่นนท์จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องสมัยตอนนนท์อยู่ม.3 คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเข้าค่ายลูกเสือหรือเปล่า โรงเรียนนนท์นะคะ เขาให้ นักเรียนม.3 เนี่ยไปเข้าค่ายลูกเสือที่ ขออนุญาตพูดเป็นจังหวัดกับอำเภอละกัน แถวนั้นก็จะเป็นแบบ
อืมได้ค่ะ
ค่ะ แถวนั้นก็จะเป็นแบบว่า มีค่ายลูกเสือเยอะ ซึ่งจังหวัดนั้นก็คือจังหวัดสระบุรี อำเภอมวกเหล็ก ค่ะ แถวนั้นก็ ค่ายลูกเสือเยอะเนาะเราก็จะพูดชื่อสถานี คือว่าตอนม.3 อะค่ะ ตอนม.3 อะค่ะ ช่วงนั้น มีจัดเข้าค่ายลูกเสือเนาะ เราก็ โรงเรียนนะคะ ก็เหมารถทัวร์ไปส่งเราที่ค่ายนั้น ซึ่งจริงๆอะนนท์อะเคยเข้าค่ายลูกเสือมาก่อนแถวแถวเนี้ยแหละค่ะ แถวจังหวัดสระบุรีแถวอำเภอเนี้ยแหละ แต่ว่าค่ายเนี้ยเป็นค่ายใหม่ ไม่เคยเข้าค่ายนี้มาก่อนเลย พอมาถึงใช่ไหมคะ คือตอนนั้นอะสำหรับนนท์นะ อากาศดีมาก คือฟ้ามันครึ้มตลอด แบบตลอดทั้งวันจริงๆอะแบบไม่มีแดดออกเลย เขาก็จะให้แบบเราเขาเรียกอะไรอะรอบกองเขาเรียกอะไรเออนั่นแหละเข้าแถววงกลมอะนึกออกใช่ไหม
ค่ะนึกออก
เออ ก็คือบรรยากาศมันก็เย็นๆลมพัดอ๋อช่วงนั้นมันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยค่ะแต่ว่าตอนที่ไปฝนไม่ตกนะฟ้ามันครึ้มๆ แล้วก็เงียบมากเงียบแบบ เราก็แปลกใจนะแบบมันไม่มีคนที่แบบว่า คือนึกออกไหมคะว่ามันจะไม่มีคนงานเดิน ดูนี่นั่นคือมันเงียบจริงๆแล้วแบบมีใบไม้อะคุณใบไม้กรอบอะ <laughs> ใบไม้แห้งๆอะ กระจายกระจายหน่อยก็คือเหมือนเขาเพิ่งกวาดอะ แต่เราไม่ได้ใส่ใจอะไรคือตอนนั้นเรา happy มากได้มาเที่ยวกับเพื่อน
อืม
แล้ว เราเพื่อนเราคนหนึ่งคือส่วนตัวเราไม่ค่อยเชื่อเพื่อนนี้หรอกแต่ว่ามันก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกับเราอะไรเงี้ยก็สนิทกันอยู่ คือว่าตอนมาถึงอ่ะเพื่อนคนเนี้ย มามันบอกว่ามันเป็นคนที่มีเซนส์เนาะ คือตอนมาถึงอ่ะมันยังไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันบอกว่าทำไมที่นี่มันเงียบจังวะแล้วมันก็บอกว่า มันรู้สึกกลัว คือแล้วเราคิดว่ามันอ่ะ เพราะว่ามันมีเซนส์หรือเปล่าแต่ว่าความจริงเราเพื่อนเราอ่ะหลายๆคนก็มีคนพูดว่ามันมันน่ากลัวเนาะมันเงียบๆคือรอบๆอะค่ายอะมันเป็นป่าหมดเลย ก็คือไม่มีคนแบบไม่มีหมู่บ้านอ่ะ เอออ่ะ เรื่องนี้เราก็ผ่านไปเนาะแล้วมาแบบเก็บของ ซึ่งฝั่ง shelter เนาะ shelter คือเป็นบ้านพัก ฝั่งชายฝั่งหญิงก็จะแยกกันเนาะ คือ เราก็ไปอยู่ฝั่ง shelter หญิงเนาะแล้วก็คือนึกสภาพเด็กซนๆออกเนาะแบบว่าเวลาตอน เดินเข้าไปแบบเก็บของอ่ะคือแบบอีพวกผู้ชายคือแบบเสียงดังว่า ส่วนเราก็เดินไปใช่ไหมสักพักหนึ่งพอเก็บของกันหมดแล้วอ๋อขอเล่าสภาพห้องนิดนึงห้องมันจะเป็นแบบเหมือนบ้านเล็กๆอ่ะแล้วก็แบบเรียง ที่นอนเรียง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 กันอ่ะ ค่ะ คิดว่าฝั่งชายน่าจะเป็นเหมือนกันไม่ได้ไปดูเหมือนกัน เมื่อเรามารวมกันที่ศาลากลางพวกผู้ชายมันก็กลับมา เราก็กลับมาก็รวมเป็นหมู่เป็นหมู่ลูกเสือค่ะมี หัวหน้าหมู่รองหัวหน้าหมู่เนาะเราก็เป็นรองหัวหน้าหมู่คืออยู่ท้ายแถวก็จะแบบเจอเพื่อนผู้ชายเนาะมันก็คุยกันก็คือพูดว่าเนี่ย จริงๆเราก็เห็นนะคือเรื่องที่มันจะพูดกันนะก็คือเหมือนแบบว่า เพื่อนเราอ่ะเพื่อนผู้ชายมันไปเคาะห้อง เขาเรียกอะไรเคาะบ้าน shelter หนึ่งของฝั่งชายนะคะ ที่มันเหมือนไม่มีใครอยู่อ่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นเด็กผู้ชายไปเล่นไปเคาะไปอะไรพวกเนี้ยเฮฮาเนาะเขาก็โดนแบบพวกครูอาจารย์ดุไป เรื่องนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าที่มันนินทากันก็คือทำไม shelter นั้นอ่ะมันไม่มีใครพักเลยทั้งที่แบบว่าปูที่นอนอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็คุยกันเนาะมันก็แบบอารมณ์แบบบิ้วๆแหละเราคิดว่านะ <laughs> หลังจากก็เข้าค่ายไปต่อไปมันก็คือการเดินทางไกล เข้าค่ายก็ต้องมีการเดินทางไกลตอนนี้คือค่ายมันก็กว้างมาก คือบอกเลยว่าตอนนั้นนะเราแอบรู้สึกแล้วนะว่ามันแปลกๆเพราะว่านึกถึงสภาพแบบว่า ฟ้ามันครึ้มทั้งวันเลยอะ ตอนที่เดินเข้าไปแบบว่า ทางป่าเนาะคือป่ามันไม่มืดนะคะแต่ว่าทางคือต้อง บรรยากาศมันเย็นๆ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆอะคุณ พวก เวลาเราเดินทางไกลอะป้ายโรงเรียนมันจะมีติดตลอดนะว่าแบบป้ายโรงเรียนชี้ไปทางนี้ชี้ไปทางนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วเราไปเจอจุดจุดหนึ่งเว้ยตรงเนี้ย มันเป็นหินกองหินใหญ่ๆหินก้อนใหญ่อะคุณแล้วป้ายมันชี้ให้ตรงไปกับมีป้ายชี้ให้เลี้ยวขวาแล้วก็ป้ายชี้ให้เลี้ยวซ้าย คือตอนนั้นเรางง ว่าจะไปทางไหนแล้วว่าแต่ว่าสำหรับเนี่ยไม่ค่อยมีคนมีเซนส์ ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรชอบบรรยากาศนั้นเพราะว่ามันเย็นดี แต่ว่าเพื่อนเราอะที่มันบอกว่ามันมีเซนส์อะนะ คือมันเห็นกองหินไงแล้วอะมันบอกว่าอย่าเดินไปเลย ว่าแบบแบบว่ามันดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้นะว่าเพื่อนเป็นคนขี้กลัวหรือเปล่าแต่มันชอบพูดอย่างเงี้ยตอนอยู่ค่ายเนี่ย เสร็จแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเราอ่ะก็เลยคิดว่าไปทางขวาดีกว่า ในขณะที่ แต่ว่าเราเป็นรองหัวหน้าหมู่นะเราไม่ได้นำแต่ว่าเราจะไปทางนี้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเพื่อนก็มาตามเพราะว่ามันเป็นทางผิดคือเพิ่งมาเจอป้ายโรงเรียนเว้ยมันมองไม่เห็นป้ายโรงเรียนอยู่ข้างล่างมันเป็นทางให้ตรงไปคือเหมือนเราต้องข้ามอีกกองหินนั้นไปอ่ะ อ่ะอันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกแปลกๆแล้วแบบทำไมไม่เห็นวะ แต่แบบเราคงแบบไม่ดีเองแหละไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ย พอเดินไปแล้วใช่ไหม ต่อมามันเป็นช่วง หลังจากที่กลับมาจากเดินทางไกลอะค่ะ แล้วก็เริ่มมีกินข้าวรวมกันข้าวกลางวันรวมกันทีเนี้ยเพื่อนเรา ที่เป็นผู้ชายน่าจะเป็นคนเดิมนี่แหละค่ะเป็นแก๊งแบบเซียวๆนิดนึง มันก็ไปร้านขายขนม ร้านขายขนมมันเป็นเด็กผู้หญิงอะเป็นผู้หญิง น่าจะเป็นผู้หญิงรุ่นเราความเดียวกันเนี่ยแหละค่ะเขามาขายขนมเป็นร้านอยู่ข้างๆโรงอาหารซึ่งร้านนั้นอะติด ศาลตายาย เพื่อนผู้ชายก็เหมือนเป็นสไตล์แบบ LL อ่ะแบบไปคุยกับ กับตัวของ ขายขนมอะค่ะคนที่ขายขนมอะไรเงี้ย ก็ไปคุยกัน ในวง ในวงนั้นนะเนาะ ทีนี้พอกลับมาแบบเข้า หมู่ลูกเสือตั้งเป็นหมู่กันอีกอะไรเงี้ย เราก็ได้ยินว่าแบบ คือพวกผู้ชายมันเมากันว่าแบบ ค่ายเนี้ย มันเพิ่งเปิดคือเหมือนทุกอย่างอะถูกจ้างมาใหม่หมดเลย เขาพูดวันนี้เหมือนแบบว่า ผู้หญิงที่มาขายขนมเนี่ยเขาไม่ได้ประจำที่นี่นะเขาก็ถูกจ้างมา เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดคือแบบเพิ่งถูกจ้างมาขายค่ะ เรื่อง ก็ประมาณนี้เราก็รู้แค่ประมาณนี้นั่นแหละค่ะทีนี้สักพักหนึ่งรวมตัวกันได้สักพักหนึ่ง ครูผู้ชายอะค่ะ ก็มาประกาศว่าแบบว่าให้ทำกิจกรรมสันทนาการเนาะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากพอตกกลางคืนเราอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ก็มารวมกันเหมือนทำกิจกรรมตอนกลางคืนนะคะก็จะมี กิจกรรมไม้พองแบบว่า เอา เงื่อนมาผูกอะไรเงี้ยนึกแบบ เรียนเงื่อนเรียนไม้พองอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง ช่วงนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่เราได้อยู่กับเพื่อนเราก็เริ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เราก็ไอ้เพื่อนที่คนที่แบบมีเซนส์นะเนาะก็พูดกับเราว่า มันอะเห็นตลอดเลย เพื่อนเพื่อนก็เลยชี้ไปที่ตรงห้องน้ำเป็นจริงๆตรงนั้นเป็นห้องน้ำรวมก็บอกว่า ตรงนั้นอะ มันเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนอยู่แถวนั้นแต่เนี่ย ไม่ได้ลบหลู่นะแต่ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อที่เพื่อนพูดก็เลยแบบว่าตรงนั้นเหรอก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำ เราสำหรับเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรนะ จริงๆเล่ามามันจะดูเหนื่อยๆเนาะแต่ว่าตอนเฉลยมันพีคจริงคือขนาดเราที่แบบคือเราไม่ได้มีเซนส์ไง สำหรับเราคือมันพีคมาก คือ คืนนี้ก็ผ่านไป ในห้อง ใน shelter นั้นเนาะเราก็เก็บของนอนเรียงเรียงเรียงกัน เราจริงๆอ่ะมาเข้าค่ายอ่ะเราก็แอบหวั่นใจแหละก็จะมีเพื่อนคนหนึ่ง คือเราอ่ะพูดกับว่าเราอ่ะเป็น โรงเรียนคริสต์ มานานเราสวดมนต์ไม่เป็น ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนจะแบบสวดมนต์เป็นอ่ะเราก็จะ บอกบทหน่อยอะไรเงี้ยกลัวแหละ จริงแบบว่าพอมืดแล้วมันก็น่ากลัวเนาะ ก็คือ เพื่อนคนนั้นก็เคยบอกบทสวดเราไปก็แบบสวดนอนกันใช่ไหมแต่ว่า เรื่องไม่ได้เกิดกับเราเว้ย เรื่องมันเกิดกับ เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนที่เป็นคนนำสวด คือเพื่อนเพื่อนเราอ่ะขอพูดนิดนึงว่า เพื่อนเรามีเขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องอยู่อีก shelter หนึ่งคืออีกบ้านหนึ่งอะค่ะ ก็คือหลังจากที่เราหลับไปอ่ะแบบไม่รู้ตัวสบายไปนั่นเอง ตื่นเช้ามา อีสองคนเนี้ยลูกพี่ลูกน้องเนี่ยไม่พูดอี เพื่อนสองคนเนี้ย มันก็มาบอกว่าเมื่อคืน จริงๆมันไม่ได้อยากให้เรากลัวนะจริงๆเรื่องเนี้ยมันมาเล่าย้อนหลังให้ฟังมันบอกว่าเมื่อคืนอ่ะมันเจอ ผู้หญิงมายืนอยู่ปลายเตียง ก็คือเตียงมันข้างๆเรา ก็คือแบบตอนนั้นก็คือแบบช็อกๆหน่อยแบบฮะเจอเหรอ ไม่เห็นว่ะอะไรเงี้ยแล้วคือแบบว่าเราไม่แน่ใจนะว่าเพราะว่าสองคนนั้นแบบ มันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือเปล่ามันก็เลยเจอมันเหมือนกันอะไรเงี้ย นั่นแหละก็คืนแรกผ่านไป เขาบอกก่อนนะว่าค่ายเนี้ยเป็น3 วัน 2 คืน คืนแรกผ่านไปไปรวมตัวกันที่ศาลากลางอีกรอบหนึ่ง ครูผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินมาแล้วเขาก็พูดไมค์ประกาศแบบโกรธๆหน่อยแล้วบอกว่าเมื่อคืนอะ shelter ฝั่งชายทำอะไรกันเสียงดังมาก shelter หนึ่งอะ ทุกคนเงียบกริบ แล้วแบบเราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเงียบกริบสักพักหนึ่งมีครูผู้ชายคนหนึ่งมากระซิบเว้ย แล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบฮือฮาฮือฮาก็เลยถามว่าผู้ชายว่าแบบเกิดอะไรขึ้นผู้ชายบอกว่า shelter หนึ่ง shelter หนึ่งไม่มีคนอยู่ ไม่ได้ใช้ ไม่มีใครอยู่ <laughs> คือเราก็แบบเงียบกริบจริงเหรอวะอะไรเงี้ยแบบเขาแกล้งหรือเปล่าวะแต่แบบตอนที่ครูเขาพูดอะเขาจริงจังมากเลยนะมันเขาโกรธจริงๆแล้วแบบเมื่อคืนมันดังมากอะเพราะว่ามันตอนคืนก็จะมีคนตรวจตาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ ผ่านไป จริงๆเรื่องเนี้ยเราไม่ได้เจอมากคือเราไม่ได้เจออะไรเลยดีกว่า เราเป็นผู้มีศีลนะ แล้ว วันที่สอง เหมือนเดิมเห็นเหมือนเดิมไปเตียงเหมือนเดิมแต่เราไม่ได้เห็นเหมือนเดิมเราหลับสบายมาก แต่เป็นคนอื่น เอาขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึง ตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วมันเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะอยู่ที่นี่ เขาจะมีการจับกลุ่มเป็นวงกลมนั่งสมาธิ แล้วก็ดีดเพลงอะไรสักอย่างเหมือนเป็นเพลงลูกเสือเหมือนเราไม่แน่ใจว่ามันคือกิจกรรมอะไร เขาให้รวมกันแล้วก็เหมือนเหลือแค่แบบ ไฟปิดไฟเยอะปิดไฟหมดเลยนะเหมือนเหลือไฟไกลๆแล้วก็เหมือนจะจุดเทียนด้วยนะไม่แน่ใจประมาณนี้มันนานแหละ แล้วก็จะมีครูอยู่กลางวงแล้วเขาก็จะดีดกีตาร์ร้องเพลงสไตล์เมาคีสไตล์ลูกเสือมั้ง เขาให้หลับตาบอกให้หลับตาไปเราก็ฟังเพลงไปเราไม่ได้เห็นอะไรหรอก ช่วงนั้นเอาจริงๆอะที่เล่ามาหมดอะบรรยากาศมันอะ คือนึกภาพบรรยากาศมันจะแบบ มืดๆครึมๆตลอดเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน โอเคแล้วก็ ใกล้ถึงจุดที่จะเฉลยแล้ว <laughs> เราก็กลับมาคุยกับเพื่อนที่มันมีเซนส์ หลังจากนั้นหลังจากผ่านที่พักผ่อนนอนกันไปแล้วนะเช้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องอยู่ค่าย มันก็แบบเล่าว่าเมื่อคืนอะ ตอนที่หลับตากันอะ มันบอกว่า มันเห็นว่าแบบมีตากับยายอะ ยืนมองว่าเราอะทำอะไรกัน แล้วก็มี เหมือนนางรำแบบมาเดินแบบอยู่แบบกลางวง ที่อยู่ คือแบบ มันหลอนมากเลยนะเพราะว่าตรงนั้นอะมันมืดมากคือมันมืดจริงๆอะมันมีแค่แสงเทียนแบบมันเป็นแบบแสงเทียนแสงไฟที่แบบวูบวาบวูบวาบอะ ซึ่งพอเราเห็นภาพตามเรารู้สึกขนลุกมากเพราะว่าตอนที่เรานั่งอยู่อ่ะมันแอบรู้สึกแหละแต่ว่ามันไม่เห็นเว้ยมันแบบกลัวๆอ่ะ เมื่อจบค่ายเนี้ยบอกเลยว่าพีคหนักมาก พอจบเรากลับไป ทำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่มีแค่นักเรียนที่เจอแต่พวกครูอาจารย์เขาก็เจอกัน เขาเจอหนักกว่าพวกเราอีกค่ะ คือว่า เขาก็เหมือน ในคาบเรียนเนาะเขาก็มาเล่ากันว่าเขาเจออะไรบ้าง ครูคนแรกเนาะที่มาเล่าให้เราฟัง เขาบอกว่าห้องพักของครูเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆศาลากลางที่รวมตัวกันนะคะ ห้องข้างๆมันเป็นห้องอะไรสักอย่างห้องพระมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะมันเป็นห้องพระห้องแบบบูชานู่นนี่นั่น แล้วถัดไปก็จะเป็นห้องพักครูของผู้หญิง อ่ะ แต่ว่าก็จะมีแบบว่า มีแบบว่าครูผู้ชายแบบไปเก็บของบ้างอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นครูผู้หญิงเขาเล่าให้ฟังว่า เขาอะ อยู่ในห้อง ตอนเช้านะตอนเช้าแบบ แต่นั่นแหละฟ้ามันก็มืดๆอะคุณ ผ้าม่านสีขาวอะ มันพลิ้ว คือแบบผ้าม่านมันลอยนึกห้องตู้กระจกเนาะแต่ผ้าม่านมันลอยมันก็จะเห็นแบบข้างล่าง ใสๆเนาะเขาก็นั่งไม่แน่ใจว่าเขานั่งทำอะไรแต่ว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นแบบว่าข้อเท้าคนเดิน แต่คือผ้าม่านมันเป็นสีขาวอะคือมันต้องเห็นข้างบนสิ มันไม่เห็นแค่ข้างล่าง ก็คือแบบว่า ก็แอบช็อกๆไปก็คือเหมือนนางเหมือนครูคนนี้เขาพยายามตั้งสติว่าเขาตาฝาดไปหรือเปล่า คือตอนนั้นอะใจเขามันแบบตุ้มๆต่อมๆมันคืออะไร อันนี้ผ่านไปคนแรก คนที่สองคนเนี้ยเป็นคนที่แบบ เขาเล่าติดตลกแหละแต่ว่ามันก็หลอนๆอะก็คือเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเข้าห้องน้ำ แล้ว เขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่แล้วคือเหมือนประมาณ คือพอถึงเวลานอนนะคะเขาจะมีพวกคนงานมาปิดไฟอะไรเงี้ยขณะที่เขากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ก็ กับถ่ายอะเนาะ <laughs> นั่นแหละเขาก็นั่งของเขาไปสักพักนึงได้ยินเสียง คนงานนะคะ บอกว่า ขออนุญาตปิดไฟนะครับ เขาก็ปิดไฟ ปึ๊บก็วิ่งหายไปเลยเว้ย แล้วคือก็งงว่า คนที่อยู่ในห้องน้ำก็คืองงว่าขออนุญาตปิดไฟทำไมวะ แล้วฝั่งผู้ชายเนาะ ฝั่งผู้ชายเรื่อง shelter มันมีข้อเฉลย ข้อแรกโรงเรียนเราอะปกติแล้วอะเข้าค่ายอะเขาจะมีเขาเรียกอะไรอะของเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาใช่ไหม คือ สมัยก่อนอะ ที่ไปค่ายอื่นๆอะมันจะมีแค่ชุดเดียวแต่ที่เนี่ยต้องไหว้สองชุดแต่เราไม่รู้นะว่าเขาไปต่อรองกันยังไงโรงเรียนถึงแบบ เอาของเซ่นไหว้แค่ชุดเดียวคือไม่รู้ว่าทางนู้นไม่บอกหรือโรงเรียนเราไปต่อรองราคาอันนี้ไม่ทราบจริงๆเขาก็ อาจารย์เขาก็มาเล่าให้ฟังเนาะเพราะว่าเด็กมันเจอเยอะ เขาก็ไม่อยากปิดอะไร ก็มาเล่าให้ฟังว่า ว่าเป็นเพราะว่าเราอ่ะ ของเซ่นไหว้แค่ชุดเดียวแล้วก็ ค่ายเนี่ยจริงๆมันเป็นค่ายร้างมานานแล้วมันไม่มีคนมาอยู่นานแล้วจนเราอ่ะเข้ามา เป็นชุดแรกในรอบหลายสิบปีพองั้นพนักงานทุกคนคือเป็นพนักงานใหม่ไม่มีใคร อยู่แถวนั้นหรือว่าเป็นคนที่แบบอยู่ประจำ แล้วก็ เรื่อง shelter อันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่า เจ้าของคนก่อนหรือว่าเจ้าของค่ายคนก่อนจริงๆเขาเลี้ยง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่คิดว่าเป็นแต่เขาบอกว่าเป็นเลี้ยงเด็กเอาไว้แบบว่าคอยดูแลมั้ง ซึ่งอยู่ shelter แรก คือแบบ แล้วเรามี เซตไวเซตเดียว คือไม่ได้ไหว้เขาหรอหรืออะไร ก็เราคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆไม่ใช่ถ้าเราคิด พวกครูอาจารย์แล้วก็คนอื่นก็คิดว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดแปลกๆขึ้นกับ ทุกคนอะเราว่ามันเกิดจากที่แบบโรงเรียน ไม่ได้ จัดสรรเซตในการไหว้ เรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ ค่ะ เอาละค่ะเรื่องเรามันก็ไม่ค่อยหลอนนะเนาะเพราะเราไม่ได้เจอจริงแต่ว่าประสบการณ์ที่พบเจอ มัน หลอนจริงๆ
มันหลอนอยู่นะคะมันน่าขนลุกอยู่นะ
เป็นเรื่อง คือตอนที่เราไปอยู่มันหลอนนะคือตัวเราไม่ได้คิดมากเรื่องพวกนี้ด้วย คือนี่ก็คิดว่าค่ายเนี้ยน่าจะไม่มีใครได้ ไปค่ายนี้อีกแล้วนะคะเพราะว่าหลังจากโรงเรียนเราที่ไปติดต่อค่ายที่ไม่ได้ทำการมาเป็น10 ปี ก็คงไม่มีใครได้ไปเจอประสบการณ์แบบนี้อีกแล้วล่ะค่ะ ค่ะ
อืม
แต่บรรยากาศมันทำให้เราหลอนจริงๆ แล้วคุณไอล่ะคะคุณมีเรื่องเล่าอะไรบ้าง
ก็ จากที่ฟังกันมา เรื่องของคุณนนท์เนี่ยค่อนข้างยาวแล้วนะคะงั้นมาลองฟังเรื่องสั้นๆจากดิฉันไอบ้างดีกว่า คือเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในกรุงเทพนี่แหละค่ะไม่ได้เป็นต่างจังหวัดอะไรแบบคุณนนท์เขาเนาะ คือดิฉันน่ะเป็น นักศึกษาที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพ ก็เลยต้องมีหออยู่แต่ว่าหอที่เช่าเนี่ยก็จะเป็นหอข้างนอก อ่านอกๆห่างจากมหาลัยหน่อย หอนี้เนี่ยมันก็จะตั้งอยู่ใน ซอยที่แบบว่าค่อนข้างเปลี่ยวนิดนึงเวลาเพื่อนมาหาอะไรอย่างนี้ก็จะชอบแบบว่าเออมันดูเปลี่ยวๆมันดูแบบไม่ค่อยมีคนแต่ว่าซอยนี้ก็เป็นซอยที่มีคนอยู่นะคะแบบว่าเป็นตึกของบ้านคนอะไรเงี้ยอยู่ตลอด แต่ว่าดิฉันเนี่ย ไม่ค่อยเจอคนเท่าไหร่คือซอยนี้มัน เหมือนไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเท่าไหร่อะค่ะคือดิฉันก็อยู่มาหลายปีแล้วนะก็ยังไม่เจออะไรแต่ว่าจู่ๆวันนั้นเลยเนี่ย วันนั้นเพิ่งกลับมาจากมหาลัยกำลังเดินเข้าซอยเพื่อจะไปหอตัวเอง วันนั้นนะคะกำลังย่ำอากาศกำลังเย็นๆมันยังไม่มืดนะคะมันจะเป็นแบบเหมือนตอนเย็นๆยังมีแสงแดดเจิดจ้าอยู่ ขณะที่เดินกลับไปหอเนี่ยมันจะมีรถที่จอดอยู่ตามทางข้างๆแล้วตรงทางขวาเนี่ยคือดิฉันจะต้องเลี้ยวไปทางขวาก็จะมีรถจอดอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ตอนนั้นคือไม่มีคนเลยนะคะข้างรอบๆคือไม่มีคนเลยสักคนเดียวมีแค่ดิฉันคนเดียวที่กำลังเดินอยู่ จู่ๆเนี่ยมี เหมือนร่างของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ใส่เสื้อสีขาว อ่า ดิฉันกะสายตาได้ประมาณว่าเขาสูงประมาณระดับสายตาดิฉันเองนี่แหละ เขาวิ่งมาเร็วมาก วิ่งผ่านไปทางขวา วิ่งหายไป หายไปเลยค่ะเพราะว่าอะไร พอวิ่งวิ่งมาปุ๊บแล้วดิฉันอะมองแล้วแบบอ้าวมองอยู่สักพักก็อ้าวทำไมถึงไม่เห็นเด็กคนนี้วิ่งออกมา ให้เห็นสักทีเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งผ่านตรงหน้ารถนั้นอะมันจะต้องแบบว่าเออโผล่มาเจอกับดิฉันที่กำลังจะเลี้ยวเข้าไป ปรากฏว่าก็ไม่มีคือดิฉันก็แบบเออยืนดูอยู่สักพักก็แบบเอ๊ะทำไมถึง ไม่เจอนะยืนงงๆอยู่ก็เลยเดินต่อเดินไปตรงรถคันนั้น เดินไปตรงข้างๆรถเลยตรงที่คิดว่าน่าจะมีเด็กคนนั้นวิ่งถึงปรากฏว่าไม่มีใครเลยทั้งนั้น ทั้งๆที่ถ้าเกิดเด็กคนนั้นวิ่งมามันจะต้องแบบ วิ่งผ่านรถแล้วก็เข้ามาชน เดินวิ่งเข้ามาเจอประจันหน้ากับฉันที่กำลังเดินเข้าไป แต่ กลับไม่มีใครเลยตรงนั้น ดิฉันก็คืองงมากว่าอ้าว หายไปไหน พยายามมองหาก็ไม่มี คือมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ดิฉันได้เจอจริงๆกับตาตัวเองเพราะว่า ไม่ค่อยมีเซนส์ด้านนี้เหมือนกันคุณนนท์นะคะแต่แบบ เออนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่ได้เจอแล้วยังงงอยู่ว่าสิ่งที่เจอเนี่ย เป็นอะไรกันแน่ ทั้งๆที่มองเห็นกับตาแล้วเหมือนกับคน เขาวิ่ง มาให้เห็นเป็นตัวๆเลยนะคะแต่เร็วมากเร็วมากจริงๆแต่พอผ่านรถคันนั้นไปปุ๊บ เขาก็หายไป
อืมแล้วทุกวันนี้คุณได้แบบ เคยเจอเด็กคนนี้ไหมอีกไหมคะ
ไม่เลยค่ะทุกครั้งที่เดินกลับหอ ก็ไม่เคยได้เจออีกเลย แต่
อืม
ก็ยัง ทุกครั้งที่เดินผ่านตรงนั้นก็ยังคอยแบบเออมองอยู่เหมือนกันว่าเออจะได้เจออีกไหมหรือยังไงเพราะว่าก็สงสัยเหมือนกันว่า เออทำไมเขาถึงได้โผล่มาให้เราเห็น ทั้งที่
อืม
เออดิฉันคิดว่า ไม่มีโอกาสจะได้เห็นแต่แบบ ครั้งนั้นคือได้เห็นจริงๆกับตา อืมใช่ค่ะ
ไปแถวนั้นมันเงียบจริงๆคุณ
ใช่ค่ะเงียบมากมันไม่ค่อยมีคนนะเนาะ <laughs> แล้วแบบเขาก็จะวิ่งมา
อืม
เออ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบเออคนรู้จักได้วยซ้ำแต่แบบ แต่กลับไม่ใช่ กลับไม่ใช่คน หรืออะไรเลยคือดิฉันคิดว่าก็มีสติ ดีนะแบบเห็นคิดว่าตัวเองต้องแบบ สายตาดีอยู่นะตอนนั้นยังมีสติอยู่
มันมืดไหมคะตอนที่คุณเจอ
ไม่ได้ง่วงหรืออะไร ไม่มืดเลยค่ะมันสว่างมากมันเป็นตอนเย็นที่แบบว่าเออยังแดดอยู่เลยอ่ะ มันเป็นกลางวันแสกๆคุณเป็นกลางวันแสกๆแล้วดิฉันเจอกับตาฉันใส่แว่นนะคะใส่แว่นเห็นชัดเจนชัดแจ๋ว
อืม
ค่ะก็เป็นเรื่องสั้นๆที่เราฝากเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเวลาของเราแล้วเนาะ ถ้าผู้ฟังทุกคนนะคะสนใจช่วงแบบนี้นะคะก็อย่าลืมมาสนับสนุนเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าเราอาจจะมีเรื่องราวหลอนๆอะไรมาให้คุณได้รับฟังอีกนะคะ แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย